วันนี้จะมารีวิวการกดติดตามหรือ Subscribe ใน Channel Review Man นะครับ หยิบมือถือขึ้นมาปั้ง กดติดตามตรงนี้นี่ ปึ้ง แล้วก็กดรูประฆังตรงนี้ ปึ้ง ให้เป็นสีเข้มแบบนี้นะครับสำหรับในคอมพิวเตอร์ทำตามนี้เลยครับ
รีวิวแมน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิว Ultra Battler งององีแอลเงเงงูแอลโองงงงงเงเพลงอะไร <laughs> มันมาจากทำนองอุลตร้าแมนตัวไหนนี่แหละ พี่ริวมาไม่ได้ช่ำชองอุลตร้าแมนมากนะ แต่ว่าพอดีมันติดหูตั้งแต่เด็กๆก็เลยร้องมันออกมา <laughs> อ่ะครับ มาดูรายละเอียดแพ็กเกจวันนี้เราจะมาแกะให้ดูกัน2กล่องเลยนะเดี๋ยวเราให้ดูว่าในแต่ละกล่องเนี่ยเขาจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะมาดูแพ็กเกจหน้าๆกันนะฮะเงเงงูอ้าวงงงงีอ้าวและวันนี้ Ultra Battlers เป็นอุลตร้าแมนเบเรียลกับซีโร่นะฮะ เขาจะบอกว่าในหนึ่งกล่องเนี่ยแถม figure 2อันกับการ์ดเดี๋ยวได้แกะให้ดูแต่ไอ้รูปลักษณ์อย่างเงี้ยตอนเด็กๆเนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่า figure นะเรียกตุ๊กตุนจริงๆข้างกล่องเขาจะบอกไว้ด้วยนะว่ากล่องเนี้ยมันแถมตัวอะไร อย่างอันเนี้ยก็แถมอุลตร้าแมนเมบิอุสกับอันนี้ชาวดาวเบมิวล่านะ นี่มันมี 12 แบบเลยนะ กล่องหนึ่งแถม 2 ตัวแถมคู่กันอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็การ์ดตามที่เขาบอกอย่างนี้เลย ก็สำหรับแฟนอุลตร้าแมนก็คิดว่าไม่ควรพลาดนะแต่พี่ดูแมนไม่ใช่ติ่งอุลตร้าแมนขนาดนั้น แต่ว่าที่ซื้อมาเพราะว่าสนใจตั้งแต่เขาวางขายที่ญี่ปุ่นแล้ว ไม่คิดว่าจะเอาเข้าไทยเร็วขนาดนี้เหมือนกันนะ ข้างหน้าก็จะแบ่งเป็นฝ่ายอุลตร้าแมนแล้วก็สัตว์ประหลาดนะฮะ ตอนนี้เขาบอกว่าสามารถสแกนการ์ด แล้วก็สามารถเข้าไปดู movie เจ๋งๆในเว็บได้นะครับด้านหลังอันนี้ก็บอกว่ามีอะไรบ้าง2การ์ด2 figure แล้วก็ด้านหลังการ์ดตรงนี้เอาไปเล่นกับอย่างนี้นี่สแกน QR code นะฮะ แล้วก็จะดูในเว็บได้ ส่วนตรงนี้คือนี่ Ultra Sumo Battle นะ ก็คือให้เราเซตแบบในภาพเนี้ยนะเอากล่องวางเงี้ยแล้วก็เอาวางคู่กันอย่างเงี้ยแล้วก็เคาะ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 ใครแพ้หล่นนะเป็นการละเล่นของทางญี่ปุ่นเขาอ่ะในไทยไม่รู้ว่ามีใครเล่นไหมแต่ตอนเด็กๆไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้นะเอามาเคาะเคาะเคาะเดี๋ยวมาแกะกันดูเลยว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ ได้อันนี้นะนี่กิงกะกับทันเดอร์ดารามเบียใช่ไหม แกะออกมาเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวมาดูกันทีละตัว นี่ดูอุลตร้าแมนเมบิอุสซี่ดูรายละเอียดเขาโอ้โหแบบว่า ครบมากครบครันลวดลายบนตัวนี่หรือว่าแบบยันข้างหลังเลยนะแบบว่า ชัดเจนมากนะฮะ ดูสิ โอ้โหถึงจะลงสีเดียวแต่ว่ารายละเอียดนี่ครบถ้วน แขนขยับไม่ได้นะอุลตร้าแมนเมบิอุส ข้างหลัง QR code สแกนได้ เดี๋ยวสแกนให้ดูนะฮะ ออกมาจากดาว M78 Land of Light ส่วนสูง 49 เมตร น้ำหนัก 35,000 ตัน ความเร็ว 10 มัคท่าพิเศษ เมเบียมชูตอันนี้เป็นเกมแบบไว้เล่นค้อนกรรไกรกระดาษนะ อันนี้ก็คือกรรไกรนะครับ ต่อมา
มาดูสัตว์ประหลาดกันบ้าง มนุษย์ดาวเบโมล่าใช่ไหมในหนังเขาเรียกอย่างนี้หรือเปล่านะ เอ๊ะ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 
รูดแล้วแบบนึกถึง ขนุนเลย อันนี้การ์ดของเจ้าตัวเบมูล่า
เอ๊ะ
หน้าตามเหมือนมันทำเสียง
เอ๊ะ
อยู่ตลอดเลยนะ
เอ๊ะ
<laughs> ส่วนสูง 14 เซนถึง 50 เมตร น้ำหนัก 150 กรัมถึง 25,000 ตันนะฮะ ความเร็ว 2 มัคท่าพิเศษ Heat Beam อันนี้เป็นกระดาษ ต่อมาอุลตร้าแมนกิงเกอร์เนี่ยชอบรายละเอียดที่เขาทำมากเลยนะ ดูดิ โอ้โหแบบนูนเว้า นู่นนี่นั่นเก็บรายละเอียดได้แบบเป๊ะๆเลยอะ ถึงแม้จะลงสีเดียวแต่ก็โอเคกับราคา 99 บาทนะฮะ กล่องหนึ่งมี 2 ตัว มีการ์ดเอาไปเล่นได้ ถามว่าแพงไหมมันก็นิดนึงนะ ถ้าถามพี่ริวแมนนิดนึงนิดนึง ก็ถ้าถูกลงกว่านี้อีกหน่อยก็น่าจะแบบโอเค perfect เลยแต่มันก็ไม่ได้น่าเกลียดไม่ได้แบบแพงเวอร์อะไรเงี้ย เพราะหนึ่งคือรายละเอียดเขาดี วัสดุเขาดี มีการ์ดแบบเอาไปเล่นได้แล้วก็สะสมได้ด้วย แล้วก็ยังเอามาสู้กันได้ด้วย มาดูการ์ดอุลตร้าแมนกิงกะบ้าง นี่ก็เป็นรูปอุลตร้าแมนกิงกะส่วนสูง ไมโครคือเล็กเล็กจิ๋วเลยจนถึง infinity infinity อนันต์แบบขยายได้เรื่อยๆ อะไรเงี้ยน้ำหนักก็0ถึง infinity นะฮะ ความเร็ว Measure Impossible โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นท่าพิเศษกิงกะ Cross Shoot นะฮะ เกมปล่อยยิงฉุบก็จะเป็นค้อนนะครับ อันนี้ ต่อมามาดูสัตว์ประหลาดตัวนี้นะฮะเขามีชื่อว่า Thunder Thunder อะไรเนี่ย Thunder Darabia ใช่ปะไม่รู้ว่าในหนังชื่อว่าอะไรอ่ะ บอกได้นะ เพราะว่าอาจจะออกเสียงผิดไม่เคยดูนะครับ ตัวนี้เขาไม่ได้ทำปากเหมือนไอ้นี่นะ ไอ้นี่มันจะ
เอ๊เอ๊เอ๊
อะไรเงี้ย แต่ตัวนี้เหมือนยิ้มเหมือนยิ้มเหมือนยิ้มแบบยียิ้มยิงฟันอ่ะยี <laughs> อะไรแบบนี้นะเฮ้ยแต่รายละเอียดสวยจริงๆเลยชอบชอบดูดิโอ้โหกล้ามเกิ้มนะฮะ ปากฟันนี่เห็นทุกซี่เลยดูดิโอ้ตาเตอหน้าองหน้าอก เรามาดูการ์ดทันเดอร์ดารัมเบียงี้เปล่าอ่ะไม่รู้ว่ากลัวเลขผิดมากเลยหรือ BR สูง 14 เซนถึง 40 เมตรน้ำหนัก 150 กรัมถึง 40,000 ตัน Special Attack Discharge Attack เกมไปยิงฉุบเป็นกันไกลอ่ะต่อมาเดี๋ยวจะมาสแกน QR Code หลังการ์ดให้ดูว่าแต่ละใบเนี่ยเขาจะเป็นยังไงมีวิดีโออะไรบ้าง อ่ะเริ่มจากอันนี้ก่อนน้องๆหนูๆอาจจะสงสัยว่าแล้วสแกนยังไงเหรอครับเอากล้องวิดีโอเอากล้องไปถ่ายปกติอย่างนี้หรือเปล่า คำตอบคือไม่ใช่นะเราต้องหาแอปพลิเคชันอะไรก็ได้ที่มันสามารถสแกน QR Code ได้นะฮะตัวอย่างเช่น Line WeChat อะไรก็ได้ที่เขาสแกน QR Code ได้อะนะถ้าไปที่ Line ก็ปึ๊บไปที่ QR Code ตรงนี้ปึ๊บ นะ เห็นไหมผลการสแกนปุ๊บก็กดเปิด ปั๊บก็จะเด้งมาหน้าเว็บหรือ WeChat ก็ได้นี่ก็เข้ามาที่ WeChat ปึ๊บโซเชียลปั๊บแล้วก็สแกน QR Code ปึ๊บนี่ เขาก็เด้งมาหน้านี้เหมือนกันนะฮะแล้วแต่เราถนัดใช้เลยสแกนเสร็จปุ๊บเราก็มา play movie ปุ๊บ play this movie now ตอนนี้นะอันนี้การ์ดใบนี้นะที่สแกน นะฮะ เรามาดูซิว่ามันจะเป็นคลิปอะไร ฮะ ยิงยังไงก็ไม่โดนเพราะฉันคือพระเอก มันก็ยิงไปคนก็ลอยอยู่บนฟ้าก็ยิงไม่โดนนะอันนี้บ้างนี่ นอกจากสแกนเข้ามานอกจากดูคลิปได้เนี่ยเขายังดูอย่างอื่นได้ด้วยนะตัวของเล่นเอ่ยตัววิธีการเล่นเอ่ยหรือว่าตัวหนังอื่นๆ ใบนี้นะจ๊ะ นี่
เอ๊ เอ๊
สั้นมาก <laughs> อุลตร้าแมนกิงกะ เท่ไปเลย นี่มีบอกด้วยมาจากตอนไหน episode 1ต่อมาตัวนี้ จากตอนที่ 1 เหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวต่อมาจำลองเล่นแบบนี้นะฮะ Ultra Sumo Battle นี่เอาวางบนกล่องแล้วเคาะต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กนี่ก็มีตำแหน่งอยู่ อันนี้ตำแหน่งของอุลตร้าแมน นี่ตำแหน่งของสัตว์ประหลาดมาลองเซตตามตำแหน่งที่เขาว่ากันเลยนะฮะ
ก็อุลตร้าแมนก็ต้องอยู่นี่นะวางตามรอยเท้าเลยนี่ปั๊บเอเฮ่นะเจ้าเอเฮ่มนุษย์ดาวเอเฮ่วางตรงนี้ ทีนี้
เวลาเล่นก็แค่เคาะต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก player 1 player 2นะฮะ ใครล้มก่อนแพ้ ใครตกขอบแพ้ เท่านั้นเอง เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะสนุกแค่ไหน Round 1 ready fight เมบิอุส <laughs> ทำไมล้มง่ายอย่างนี้ล่ะ <laughs> มาแก้ตัวได้เรามียกที่2นะฮะ Round 2 ready fight โอ้ยมันแพ้ขาดลอยเลยอะทำไมถึงแพ้รู้ไหมไอ้เจ้าตัวนี้มันสมดุลดี ดูดิ เขามีหางเห็นไหมเขาตั้งอย่างเงี้ยแบบเคาะ เนี่ยไอ้เจ้าเนี่ยมันสมดุลมันไม่มีอ่ะมันไม่มีหางอ่ะไอ้มาขยื่นนิดนึงก็หล่นแล้วอ่ะโธ่เอ้ยต่อมามาดูแมตช์นี้กันบ้างอุลตร้าแมนกิงกะกับตัวอะไรเนี่ยลืมชื่อทุกทีเลยขอเดาไว้ก่อนเลยว่าไอ้เนี่ยชนะแน่นอนนะ โอ้โหก็ดูฐานใหญ่ไปเริ่มเทิมเลย มา Round one ready fight เฮ้ยโอ้โหกำลังจะบอกมีลุ้นเลย <laughs> ไปแล้วกิงกะ นะมา Round 2 ready fight <laughs> ไอ้พวกสมดุลไม่ดียืนนิดหน่อยก็ล้มแล้วว้ายโอเคเดี๋ยวจะมีการละเล่นอีกแบบหนึ่งให้ดูนะฮะเป็นการ adapt ของพี่ริวแมนเองแต่ว่าครั้งนี้มันต้องมีคนเล่นด้วยเดี๋ยวไปดูกันว่าเล่นยังไงครับอย่างที่บอกอันนี้คือวิธีการเล่นอีกแบบหนึ่งนะซึ่งเป็นวิธีการเล่นที่มันสนุกกว่าเอามาตั้งและเคาะเคาะเคาะที่พี่ริวแมนทำให้ดูแน่นอน 1,000,000% เป็นวิธีการเล่นแบบสมัยเด็กๆของพี่ริวแมนและพี่หนึ่งนะฮะ
อ่า
วิธีการคือยังไงครับพี่หนึ่งครับ
วิธีการก็คือเราจะใช้ นี่ปากกานี้ ดีด ดีด ดัน
ดันให้ใครตกเวทีใช้ปากกานี่ปากกาต้องเป็นปากกาแบบกดดีดได้นะ
ดัน เออ ใช่ ใช่กติกาของเกมของเราก็คืออันนี้เรามันไม่สามารถตกโต๊ะได้
ตก ตกอันนี้แพ้ออกนอกเฟรมในจอภาพแพ้
ตก ออกนอกเฟรมเนี่ยแพ้เลยออกนอกเฟรมแพ้เลย
เฟรมทั้งหมดเลยแล้วก็ตกอันนี้แพ้นะ
ตอนนี้เราดูมอนิเตอร์ไปด้วย พร้อมนะ
ผมให้คุณเริ่มดีก่อน
ได้ นี่แน่อุ้ยเป็นไงล่ะแรง
โอ้ย
กากมากวิวแมน นี่เอาหุยเฮียกากกว่า นี่ไง
เมื่อกี้ของพี่ริวแมนหัก <laughs> นะฮะ ขอยืมกันใช้นะ เอา
อ้าวเสร็จแล้ว เรียบร้อยอ้าว
เอาแพ้คู่ ครับก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการรีวิว Ultra Battlers บอกกันอีกทีว่าสามารถหาซื้อได้ตาม 7-Eleven กล่องละ 99 บาท 1 กล่องมี 2 ตัว อุลตร้าแมน 1 ตัวสัตว์ประหลาด 1 ตัวและการ์ด 2 ใบ การ์ดสามารถเอาไปสแกน QR Code ดูวิดีโอได้ด้วย แล้วก็เอามาเล่นต่อสู้นุ่งนิ่งนุ่งนิ่งหรือว่าจะกำหนดกติกาสู้กันเองเหมือนอย่างที่พี่ริวแมนทำให้ดูเมื่อกี้ก็ได้นะฮะความสนุกมันอยู่ที่เรา create แล้วก็สร้างสรรค์มันขึ้นมาเอง ไม่จำเป็นต้องวางบนกล่องแล้วต้องเต้ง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 อย่างนั้นยังไงอุลตร้าแมนมันก็แพ้ โอเคสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนขอบคุณทุกคนมากครับที่ดูกันจนจบเลยนะครับ สวัสดีครับ หน่อยเมื่อกี้ชนะฉันเหรอนี่ชนะเหรอเก่งเหรอห้าวเหรอห้าวเหรอห้าวเหรอ
โอ้ยโดนอุลตร้าแมนหลุม
ห้าวเหรอห้าวเหรอ